พอไหมเนี่ย เมื่อคืนทั้งคืนเลยไหมเนี่ย
แน่นอน
เมื่อคืนเจอไหมเจอ
เมื่อคืนยังครับแต่เมื่อกี้น่าจะมีสายอยู่แต่ว่า
ต้องค่อยๆเอาของออกนะโอเคขอบคุณมากนะอันนี้มาจากไอสถานีไหนเนี่ย
จากกรมดุสิตครับ
อ่าโอเคเนี่ย
จากคนวัดยาว
อันนี้ของกทมนะโอเคขอบคุณมากเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเยี่ยมทีมงานให้กำลังใจหน่อยเรียบร้อยดี อร่อยไหมปังโก เออดีมาก นี่เรามาแจกจ่ายปาท่องโก๋เรียบร้อยแล้วหมดยังเนี่ยศูนย์เนี่ยเออ เอาเลยกินเยอะๆเลยนะขอบคุณมากเลยเออ อันนี้คือเพชรเกษมเหรอ
รถใส่ครับรถใส่
อ๋อลบใจเออเออใช่ วันก่อนท่านวิชาญมาเยี่ยมเนาะ อืมโอเค ตอนนี้ก็เพิ่งลงกันมาทีมงานเรา นี่ไปดูกินปาท่องโก๋แล้วก่อนอร่อยไหม นี่ เอาเลยเมื่อกี้กินไปแล้ว โอ้อร่อยไหมกินกันใหญ่ขอบคุณมากนะทุกคนนะ ขอบคุณมากเลยโอเค ขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะ นี่ครับ ก็นิดหน่อยนะก็เป็นกำลังใจให้กัน เพราะเขาก็อยู่กันทั้งคืนนะ เรายังมีโอกาสได้กลับบ้านบ้าง พอไหมปังโก ฮะ เมื่อวานใครบ่นว่าจะกินปาท่องโก๋ให้ฮะ ฮะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
อะไรนะ ขอบคุณมากเลยเออโอ้ยนิดเดียวผมเออเติมเติมพลังด้วยน้ำเต้าหู้ เช้าก็มาเยี่ยมเขาก่อน เมื่อเช้าก็มีเมื่อคืนก็มีเจอร่างสองร่างแล้วก็มีเจอชิ้นส่วนบ้างนะครับ ก็อยู่กันเหมือนเป็นญาติกันแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องมาอยู่สามวันนะมีไป ประชุมที่ต่างประเทศที่แล้วกำหนดการมันนัดมานานมากแล้ว เขาเชิญไปประชุมที่ ปารีสก็จะต้องหายไปสามวันก็คิดถึงใจแล้วว่าเป็นห่วง แต่ว่าเรานัดหมายเข้าไปแล้วก็ต้องไป ก็คงไปเจอทาง City of Paris แล้วก็มีหลายแห่ง สามวันนะจะไม่อยู่ก็ต้องขออนุญาต ไปปฏิบัติงานหน่อย
นี่เลยครับนี่ไม่แกะกล่องเลยนมอร่อยนี่
กินนมได้เลยเนี่ยนมข้นอร่อยฮะ
อร่อยครับ
ดีมากเลย
ถุงของหนูไม่มีนมหนูเลยมาตาม
อ้าวออกมาตามนมที่นี่เหรอ
เอาไปเพิ่มเลยครับนี่ครับปลาทูอร่อย
เดี๋ยวไปหาทหารช่างหน่อย ขอบคุณมากเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรตามสบายเลย ตอนนี้รถเสียเยอะแล้วนะ ขอบคุณมากนะนี่จากราชบุรีฮะ
ราชบุรีครับ
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากนอนนี่เลยไหมเนี่ย
มานี่ครับ
โอเคขอบคุณนะทหารช่างครับ ขอบคุณครับ พี่กวาดเป็นไง เฮ้ยกินปลาต้องโกก่อนดิมันยังร้อนๆอยู่ ฮะ เอางานยังไม่เสร็จกินไม่ได้เหรอขอบคุณนะทุกคนนะ ขอบคุณจ้ะกวาดทั้งไซส์เลยไหมเนี่ย เออเนี่ยกินก่อนเลยไม่ต้องมาถือหรอกกินก่อนเออ โดนพร้อมขึ้นแล้วเหรอ ทำแผนที่เหรอตอนนี้โอเค ไรด้านะโอเคลงไม่ยังมันกี่เมตรแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นไปดู
โอเค เรียบร้อยดีมันลดไปเยอะกว่านะ ใกล้แล้วเอานิดเดียว ทีมโดรนเข้มแข็งมากขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ รถกตัญญูเรียบร้อยนะไลฟ์สดอยู่ขอบคุณมากเลยนะเนี่ยอันนี้อยู่เนี่ยเมื่อคืนเลย อ๋อทั้งคืนเลยนะ
อยู่กันตั้งแต่เมื่อวาน
เหรอแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกี่โมง
ก็เปลี่ยนแปดโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอโอ้ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ อร่อยไหมเอาเลย เป็นไงทีมงานเรา
ครับผม
กินอย่างนะเต้าหู้
เรียบร้อยครับ
โอเคเอาเลยทานกันเยอะๆนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณนะ สวัสดีครับทุกอย่างก็ต้องใช้คนเยอะนะช่วยกัน โอ้สายงานวันนี้ก็ เดี๋ยวเดินไปหาพี่ใหญ่หน่อยเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ช่วงพักเครื่องมือหนักเอาคนเข้าไปลุยก่อน สวัสดีครับน้องเรียบร้อยดีนะ อันนี้ฝ่ายอะไรนี่ ขับเครนเหรอ ขับสิบล้อทั้งคืนเลยดิ ขับวันละกี่เที่ยวเนี่ย
เมื่อคืนได้สิบเที่ยว
อ๋อไปกลับไปกลับแล้วทางฝั่งนู้นเต็มไหมที่กอง
เต็มครับ
เต็มเหมือนกันนะ
ก็ง่ายขึ้นครับ
อ๋อของทหารกี่คันเนี่ย
ทหารมีห้าคัน
ห้าคันขอบคุณมากเลยนะมาจากไหนราชบุรีกันนะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขับมาจากราชบุรีเลยเหรอ
ครับ
โอ้
ตั้งแต่วันแรก
ขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะ นี่เราก็เอารถทหารมาช่วยขน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ทีมอะไรเนี่ยคนนี้เออ
มาจากสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์เลยเหรอ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยมือที่อะไรเนี่ย
มูลที่เอ่อสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์ครับกิมเต็กเตียงตึงสุรินทร์ครับ
อ๋อขอบคุณมาก เออเก่งมากขอบคุณมากมากี่วันแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
เพิ่งมา
มา
โอเคลุย
ครับเลยครับ
ครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้มาจากหลายจังหวัดเลยนะ นี่แหละพอใครมีเรื่องก็ไปช่วยกันที่อื่นมีเรื่องเราก็ไปช่วย เวลาที่ไปเชียงรายก็มีคนถามว่าไปทำไม ก็ต้องร่วมใจกันแหละมีเรื่องก็ต้อง เอาพลังมาร่วมกันโอ้นี่หลงมาเยอะนะ เหลือนิดเดียวนะเนิน โอ้ดินมันเละเดี๋ยวต้องเดินให้ดี คนก็เริ่มลงมาแล้วว่าตอนเช้าเข้าไปหากันแล้วเดี๋ยวเครื่องมือจักรก็คงลุย ตอนเช้า เจ็ดโมงกว่าแปดโมง สวัสดีครับน้องเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยนะ อ๋อเขาน้ำเต้าหู้มาแจกใช่ไหมกินยัง โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวมาเยี่ยมฐานฝั่งนี้หน่อย เป็นไงบ้างสบายดีนะพวกเรา เมื่อคืนดึกไหม
ก็เนี่ยเพิ่งเพิ่งลงมาจากข้างบนตัดแก๊สแล้วก็ค้นหาเสร็จเมื่อกี้นี่เองครับ
แล้วตรงนั้นเจอ
โอเคเจอไหม
มีโพรง
เจอตรงนี้ครับ
เจอโพรงแล้วก็เจอ
เจอ
เจอ
ชิ้นเนื้อ
โพรงเหรอ
โพรงแต่ว่ามีขา
เจอข้อเท้า
อ๋อแต่ยังไม่ได้ออก
ขาเท้าออกไม่ได้ครับไอ้นั้นมันทับอยู่ตรงนั้น
ติดอยู่เดี๋ยวต้องลุยต่อ
ตรงนั้นมันทับอยู่
โอเคถ้าเดี๋ยวพอเครื่องมือหนักก็เตรียมขึ้นต่อเลย
ใช่ครับ
โอเคทางนี้เรียบร้อยดีนะฝั่งนี้ ตอนตีอ๋ออยู่นี่เลยเนี่ยนอนนี้เลยนะ โอเคเออก็เออทำอันนี้ก็ดีนะ
มีแอร์ให้ครับมีมีมีทีมงานเข้ามาเติม
ไหนเข้าไปเยี่ยมหน่อยดิเป็นไงบ้างเออไม่เห็นตรงนี้เว้ย อ๋อ นี่คือ ที่พักเนาะ
ครับ
ขออนุญาตนะ
ครับครับ
สบายดีนะโอ้พอนอนได้นะ
ครับ ครับ
น้ำไม่ท่วม
พอได้ครับนอนนอนสบายเลยครับ
นะ
ท่วมครับ
เพิ่ง
ท่วมไหม
ท่วมครับ
ติดแอร์ให้เมื่อวานนี่เองครับเพิ่งเพิ่งได้ติดแอร์
จะมีพาเลทก็ไม่อะไรนี่ โอเคเอาพักก่อน ดีอาบน้ำที่นี่เลยใช่ไหมข้างหลังนี่นะ
มีห้องน้ำมีการรถไฟเขาสนับสนุนเราให้ให้ให้ห้องน้ำสะอาดค่อนข้างสะอาดเลยและมียามทำความสะอาดให้ตลอดครับ
ห้องน้ำอาบน้ำข้างหลังนี่ โอเคโอเคอ่ะ
สบายครับ
ดีนะ
ครับ
นี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่สถานีไหน
พึ่งพาอาศัยกันครับ
ลาดกระบังครับ
ลาดกระบังเอาลาดกระบังอยู่ตู้คอนเทนเนอร์อยู่แล้ว เดี๋ยวเขาทำยังเนี่ย
กำลังสร้างกำลัง
ยังครับ
เออเออกำลังสร้างอยู่นะ
สร้างครับ
คนเก่า
เอาเฮ้ยนอนไปก่อนไปกวนเขา เดี๋ยวเสียงดังดีดีเอาพักก่อนนะพักก่อน
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับทีมงาน ครับครับครับ
ขอบคุณมากเลยทีมนี้เข้มแข็งนี่อยู่ทีมโซนซี อ่ะ
แวะมาบ่อยๆครับที่แฟนคลับเยอะครับแบบนี้
ว่าทานน้ำเต้าหู้ครับ
เอาแล้วทานแล้วเมื่อเช้ากินได้เยอะนะ
น้องอยู่ด้านในกันครับ
อ๋อพวกพวกใครพวกข้างใน
มีน้อง
ทีมทหารแล้วก็ทีม
อาสาสมัคร
ทหารนะ
ร่วมกตัญญูครับเพราะว่า
กับลูกกตัญญู
ทหารเรือทหารบกมาช่วยทุกวันเลย
สวัสดีครับขอบคุณมากนะฐานช่างโอ้เข้มแข็งมากเลย
นี่ทหารทหารบกมาช่วยทุกวันแข็งแรงมากครับพวกนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมากฐานฐานเขายืนเป็นตัวยืนอยู่แล้วขอบคุณนะครับ
ต้องบอกต้องบอกให้พักกันอ่ะ
เออขอบคุณนะ
ถ้าไม่บอกไม่บอกไม่อยากจะพักกัน
เออ
บอกไปพักก็ไม่พักครับทหาร
ตรงนี้ก็กินนี่กินอะไรไม่รู้ทำงานตลอดทั้งวัน
เออคนนี้ชอบเดินเออใช่ไอ้คนนี้แหละเดินตลอดเลยนะเออ
เออ ต้องบอกเขาดิ
ใช้ได้เลยหน่วยก้านใช้ได้เลย
บอกไปพักก็ไม่พักครับ
ขอบคุณนะครับ
ปีนี้เอาไปสองพัน
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะน้องทุกคนนะเออเออได้กินน้ำเต้าหู้นะ เอาเลยครับ แล้วลูกกตัญญูเขานอนไหนกันนะ
นี่ครับแต่เขาทำเต็นท์ให้นอนเหมือนกันครับ
อ๋อ
มีทีมงานเขามาสนับสนุนเรื่อง
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้เขาเพิ่งลงมานี่
โอ้ที่สาลีนั่งดูติดตั้งไฟเมื่อคืนก็
อ๋อ เรียบร้อย
ร้อนหน่อยครับช่วงวัน
ก็ดีแล้วช่วยกันโอเค
ครับมาที่รู้ว่ามาครับ
เมื่อกี้เจอกันป่ะเนี่ย เพิ่งลงมาป่ะเนี่ยไม่ใช่เพิ่งลงมาไหม
เพิ่งลงมาครับเมื่อกี้ครับ
แล้วดอยทิเบตเขาอยู่นี่ไหม ดอยทิเบตดรดอยทิเบตหรือว่าอีกฝั่ง เจอไหม ที่เพิ่งลงมาเมื่อกี้ไม่รู้จักเขานะ
พี่เดชพี่เดชอยู่อยู่ด้านหน้าครับพี่เดช
อ๋อ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นอ๋ออยู่ด้านหน้าขอบคุณมากนะทุกคน
ลูกชายอาจารย์สวัสดิ์ใช่ไหม
ใช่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 
อ่าอยู่ด้านหน้าเขามาช่วยค้นหาทุกวันครับ
ขอบคุณนะ โอเคขอบคุณมาก โอ้เข้มแข็งดีฮะตรงนี้ อ่ะไปละเดี๋ยวเราก็ไปทำงานต่อขอบคุณมากนะฐานเรือเนี่ย ขอบคุณนะครับ อยู่ที่หน่วยไหนเนี่ยอยู่แถวไหน
อู่ทหารเรือธนบุรีครับกรมอู่ทหารเรือครับ
ที่ไหนนะ
อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือครับ
ธนบุรีโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องนะทุกคน ขอบคุณมากเลย
มาถ่ายรูป
ยินดีเลยครับเป็นเกียรติเลยครับมา
ตอนถ่ายตอนถ่าย
ขอบคุณมากนะทุกคน
เออ
มาอยู่นานยังเนี่ย
ก็
ผลัดเปลี่ยนกันมา
มาอยู่ได้สิบกว่าวันแล้วครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณน้องทุกคน ขอบคุณนะฮะเออขอบคุณมาก เออไอคนที่จำหุ่นได้เนี่ยชอบเดิน
บ้า
เออ
กินอะไรมาไม่รู้เดินทั้งวัน
เดินตลอดครับว่าปีนี้เอาไปสองขั้นครับ
เออเดิน <laughs> ถ้ามาอยู่กทมให้ได้อยู่อยู่ทหารไม่รู้จะให้ยังไงแต่เดี๋ยวได้บอกนายก็ได้
ไม่กดผมได้
โอเคขอบคุณมากเลยนะ ก้าวหน้าดีนะ
ครับ
ก้าวหน้าดีนะ
ครับข้างหน้าดีครับทาง
คืบหน้าดีตอนนี้ก็เอาออกหน่อยแล้วใช่ไหม
ทางตรงนี้เอาออกได้ดี
ตอนแรกกลัวกำแพงพัง
อ๋อไม่ไม่พังครับไม่พัง
ออกเลยไหมทอยออกเลยนะ
ช่วยดูอยู่ครับเป็นพังเป็นบางส่วนครับจำเป็นต้องพังถึงถึงพังครับ
ไม่เพราะว่าตรงนี้กลัวไอ้
เป็นทางเข้าทางออก
เนี่ยกลัวเนี่ยไปดันไงหรือเดี๋ยวกำแพงมันจะล้มอ่ะตรงนี้
เดี๋ยววันนี้ก็จะให้น้องเขาช่วยเอาเกียรติทางนี้โซนนี้ตรงอีก
เออ นะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวกำแพงล้มมามาทับฝั่งนี้วุ่น
แต่ว่าเหล็กเหล็กฉะนั้นตัดหมดแล้วครับเดี๋ยววันนี้เอาลงให้ฮะเหล็กเศษเหล็กเนี่ยให้เอาลงได้
เออต้องรีบทอยตรงนี้ออก
ตัดหมดแล้วครับเมื่อคืนตัด
โอเคนะ
ครับ ขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณน้องนะนี่ฐานอากาศอยู่ดอนเมืองเหรอ
เป็นเป็นเป็นยามเฝ้ายามประตูให้ครับไม่ให้ใครลักลอบเข้ามา
ขอบคุณมากเลยเออ สำคัญมากเลย มีความครบในฐานบกฐานอากาศฐานเรือ ขอบคุณมากเลย นี่แหละถึงเวลา ก็ช่วยกันนะ ภาวะวิกฤตในประเทศมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะมันคงไม่ใช่เรื่องสงครามเนี่ยเป็นเรื่อง เนี่ยภัยพิบัติเรื่องอะไรที่ต้องมาช่วยเหลือกัน โอเคครับ ความคืบหน้าก็ดีนะก็พบร่างเมื่อวานน่าจะสองร่างแล้วก็พบชิ้นส่วนบ้าง แล้วก็เริ่มจะถึงจุดที่น่าจะพบเยอะขึ้น ก็ลงมาเยอะนะถ้าดูมันก็เตี้ยลงมาเยอะนะ แต่ก่อนมันยี่สิบหกเมตรตอนนี้เหลือประมาณ เก้าถึงสิบเมตรด้านหน้า นะแล้วก็จะถึงจุดที่จะเห็นพบคนได้เยอะขึ้น ตัวหลักฐานต่างๆก็มีคนมาเก็บอยู่ตลอดนะครับนะ โอเคไปเดี๋ยวไปทำงานแล้ววันนี้ก็มีภารกิจข้างในเยอะเหมือนกัน โอเคนะพวกเราก็ช่วยกันส่งกำลังใจมาให้ทีมงานนะครับ แล้วก็ผมอาจจะต้องหายไปสามวันนะ มีภารกิจราชการที่ต่างประเทศเขาเชิญมานานล่ะ ไม่ได้ใช้เงินหลวงนะมีเขาเชิญมาไปทางประเทศฝรั่งเศสสถานทูตเขาเชิญ ไปดูคุยกับทางปารีส นครปารีสซึ่งว่าหลายๆอย่างก็น่าจะเอามาใช้ประโยชน์ที่ เราได้เหมือนกันก็ รีบไปรีบกลับนะเออ โอเค แต่คงไปพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้เช้ามืดนะ วันนี้คงมาได้อีกหน่อยนึง โอเคครับ เช้าก็ยังเครื่องมือจักรหนักก็พักอยู่ คนก็ขึ้นมือขึ้นมือไปค้นกันมานะอืม โอเคเดี๋ยวเราไปเยี่ยมพี่กวาดเราข้างนอกหน่อยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวก็จะไปทำงานที่เสาชิงช้าต่อ ก็ต้องแวะมาก่อนทุกเช้า ขอบคุณนะทุกคนน้องขอบคุณนะ ทอ ขอบคุณนะครับผ่านช่างเรียบร้อยนะ สวัสดีเทศกิจเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับนาย
ขอบคุณขอบคุณมาก เป็นไงบ้างของเรา เอออร่อยไหมปลาท่องโก กินให้หมดเลยนะ ไอ้นี่จองนมข้นเลยอย่างเงี้ยเออ ดีจ้ะกินเยอะจะได้มีแรงนะ เชิญจ้ะขอบคุณนะ ไปแซวเขาอีก ขอบคุณนะจ๊ะ มาดิมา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 
นี่ไงเดี๋ยว
อาหารการกินมีใช่ไหมเนี่ยโอเคนะ มา
มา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 ถ่ายรูปกันลูก
ขอบคุณมากนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกพี่ด้วย วันนั้นหนึ่งมาสิ
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ หนูเนี่ยไม่ได้ถ่ายสองคนเลย
มาถ่ายดิมา
พี่แพรก่อน แนวตั้งแนวตั้ง
เอามากล้องอ่ะ
ตั้งตั้ง หัวหน้าก็ไม่ออกสักที
โอเค มาเลยมาขอบคุณนะจ๊ะ อีกแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปอวดแม่ขอกอดด้วยนะคะ
เอามาเลยแม่อยู่ไหนอ่ะฮะ
แม่อยู่ต่างจังหวัด
อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อุดรค่ะ
ฝากกราบท่านด้วยนะ โอเค อ๋อมาคนนี้มา
ให้อ้วนถ่ายด้วย
โอ้ย โอ้ยเอาเลยจ้ะ ตัวเก่งเลยเนี่ยขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะ
ยัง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 
ไป เออ ดีใจได้เห็นกิน
ค่ะ
กินน้ำเต้าหู้กันด้วยนะไปแล้วจ้ะเดี๋ยวเราเยี่ยมอีกนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะจ๊ะสบายดีนะ จ้ะ ก็นี่แหละเป็นทับหลังเราเพราะต้องมีคนไม่งั้นก็จะสูญฝุ่นฝุ่นจะเต็มไปหมดนะ โอเคครับนี่รถกทมก็มีรถพ่นน้ำมีรถออฟฟิศอยู่สีเหลืองนี่นะของเรา โอเคครับไปแล้วนะ ประมาณนี้แหละวันนี้ไม่ได้ดูเรื่องรื้อถอนมากแต่ว่าไปเยี่ยมพอดีนะ คือจักรกลใช่ไหม เรียบร้อยนะ ขอบคุณนะครับ ก็เป็นเนี่ยกองเครื่องจักรกล ดูแลพวกรถพวกอะไรต่างๆทำถนนหนทางเอายางมาปูให้อะไรอย่างนี้ อ่ะก็ต้องมีหน่วย support นะข้างหน้าทำงานไป โอเคไปกันนะเดี๋ยวไปทำงานละเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกัน สวัสดีครับ